โอเคเอาไว้ซะ
อันนี้ขี่ข้าวเดียวจะไหนมันกับเพ่นะใช่
เนาะ
แม่น
เอา เดี๋ยวมือเปลี่ยน
ให้เราไปเปลี่ยนให้
อืมเพราะว่าตัวนี้นะ สองพันพุ่นนะ
แม่มันตกสองตอนนั้นมันสองพัน
นี่แล้วแม่ ขี่ได้อยู่
ขี่ได้แต่ข้าวเดียวหนึ่งลูกมันกับเพ่ลูก
เอายังบ่าป่องเบิ่งกังฟูเฉยเนาะ
อืม
เอา
บ่ข่อยมัน
<laughs>
มันม่วนเลยบ่บุญเด้
ม่วนบ่โอ้
มักเบิ่งอยู่
คักเลยนะพี่น้องเอ้ย
อืมกังฟู
อ่า <laughs> เอาสบายดีเด้อพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดี
โดยสบายดีเด้ อสบายดี
พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพบเจอกันตอนค่อยค่ำลงแลงพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้
โดย มืดนะ
มาเยือนบ้านโพ้นซิมก่อนพี่น้องเอ้ยสิมืดเดี๋ยวได้นี่มืดไวซ้ำเนาะ
อืม เฮ้ยเวลา
อ่าเวลานี่แป๊บเดียวค่ำไวเนาะ
ค่ำไวได้ช่วงนี้
อ่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
น่ะ หาก็ห้าโมงนึง
อืมค่ำไวเนาะ
ห้าโมงเลยพี่น้อง
อ่าสิเข้าไปหาทั้ง สาวจิตแม่ห้างลูกสองก่อนพี่น้องเนาะแต่ว่า
เอ้า
ก็สิบ่ได้
เรายังอยู่อยู่บ่
จังว่านี่แหละเราเว้าตอนนั้นวันที่ห้าเนาะ
คือได้ยินเราว่าสิไปหาเงิน
เออนั่นแหละข้อยก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่าเนาะ มื้อนี้ข้อยสิเข้าไปหาลูกสาวเนาะ
อื
อ่าตุ้ยนุ้ยเนาะพอดีมีทั้ง
ม
อ่าพ่อตู้หรือว่าพ่อใจดีคนเก่าคนเดิมที่สร้างเรือนสร้างซานแหละเนาะคือได้ยินว่า วันที่สิบห้านี่สิเป็นวันเกิดตุ้ยนุ้ยเนาะ
สิบห้าสิฮอดนี่บ่
แม่น
อ๋อ
ก็เลยเห็นว่าอ่า ซื้อรถถีบเนาะรถถีบน้อยๆน่ะคือว่าเพิ่นเห็นเพิ่นส่งไปว่า อ่าอยากได้รถถีบว่ะเนาะ
โดย
ทางประตูก็เลย ซื้อรถถีบให้คันหนึ่งเนาะแล้วก็สิเอาเงิน ให้สองล้านกีบเพื่อไป จัดงานวันเกิด วันที่สิบห้าเนาะอ่าซื้อนี่แหละของอยู่ของกินเล็กๆน้อยๆน่ะก็บ่มีหยังดอกงานวันเกิดก็สิมีหยังเนาะ
โดย
อ่ามีแต่ซื้อ เค้กก้อนหนึ่งมาเป่าแล้วก็ ซื้อลูกชิ้นลูกหยังมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนั่นแหละเนาะอ่าก็บ่ได้มีไผเด้พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดกินกันนั่นแหละ
เนาะเอาจั่งใดก็ ขอบุญขอบคุณนะทั้งพ่อใจดีอีกคือเก่าคือเดิมเนาะทั้งประตูอ่าป้าพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็ลุ้นนำกันว่าสาวจิตสิอยู่หรือบ่มามาป้องว่าเราไปหาเงินนะ
เนาะเราเว้าก็ข่อยมื้อนั้นเขาคัก
บ่
เอ้าเหมือนบ่ฉันมื้อ
อ
นั่นน่ะเจ้าถ่ายคลิปมื้อน่ะ
ื ม โดย
วันที่ห้าแล้วว่ะ ไปแล้วข่อยแล้วว่ะ
อืมอยู่
เห็นบ่ข่อยถามเราว่า เอ้าลูกเจ้าสิอยู่นำไผเห็นไหม
อื
ลูกเจ้ายังน้อยอยู่
ม โดย
อ่า
เอาเอา
ไปเบิ่งเนาะ
ลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิเป็นจั่งใดพู้มีแต่มันพี่น้องโอ้สูงงามดีเนาะ
เดี๋ยว คักอีหลีเนาะ
ป๊า
งามงาม
ด
ยอมรับอยู่
ยอมรับเลยตัวนี้
อื
งามแฮงงามแฮง
ม
เนาะ
บ่ผมเบิ่งช่วงนั้นคือ
อ่า
บ่บ่ช่วงที่อันนั้นจัก
บ่ช่วงจะได้กินดิ
แม่น
อืม
มันเป็นดินดงเลยนะ
โดยโดย เอาพี่น้องเอ้ยเขาเบิ่งนำกันเนาะบ่าวตูน
เฮ็ด โดย
อ่าพี่น้องเอ้ย โอ้โยกเยกโยกเยกแท้เนาะ โอ้เฮือนหลังนี้เพิ่นก็ ย่อเอาดินเข้าได้เนาะ อ่า โตมันเพิ่นนี่นะพี่น้องตอนปลูกนี่คือสิบ่งามเนาะ
แม่น
บ่แล้วงามเฉยพี่น้องไอ้ดินในนี่โอ้ยอมรับเลย โอ้
หัวช่วงใหญ่ๆซับมา
โดยโดย ใหญ่เด้หัวนี่ อยู่อีบ่ประตู
จังว่านี่แหละ แล้วประตูเฮือนเปิดอยู่เด้
บ่เด้น่ะ
ประตูเฮือนเปิดอยู่
เออเบิ่งดู โอ้ยนั่งเตื้อมอยู่น่ะ
อ้าวโอ้
เออ
ยสาวจิตตัวข่อย
เออกินพู ลุยอยู่
ได้หยัง
อ้า
ได้หยังเด้บาทนี่
ว บาทที่นี่
เออ
เออ
แม่
โอ้
เจ้า
เนาะ
ขนาดเว้าว่าวันที่ห้าสาวจิต
<laughs>
ข่อยรถเนาะเชื่อเราจับเชื่อได้ข่อยก็ได้
เออ
ว้าว่าเนาะลูกก็ยังน้อยอยู่ไปสิลงปะจังไดวะ
เออ โดย
บ่แม่นบาดนี้
เห็นแต่ละอย่างยามใดก็ได้
อืมมานี่แหละนี่ก็จื้ออยู่
เออ จื่ออยู่
เอ้ามาช่วงเราเว้าว่าไปวันที่ห้านี่นั่งกินเดี๋ยวนี้
บ่
กินหมูเดี๋ยวนี้
แม่นบ่
โอ้ย
ไปฉันลงเบิ่ง
ไป
โอ้
มาได้ไหม
ฮะ
เอ้า
โอ้ บ่ตูนว่าไปหาเงินแล้วล่ะ
กินเตี้ยมอยู่นี่
<laughs>
อ่ะสบายดี
เจ้านี่หาตัวข่อยเด้อ
เออสบายดีสบายดี
โดย
อู้
เอ
สบายด
แต่เห็นแต่โดนีแห้งหล่อเนาะ
อ
อ่านี่เราหลงมีรับคำว่าแล้วนะ
โอ้ เออ
นะแบบเนาะ
โต
มาได้ไหมกินข้าว
บ่ให้ตุ้ยใช้กินแต่หมู
เนาะยำอีกแล้ว
เนาะ
โอ
อืม้
ยอย่าย่ำไรฮะที่นี่ฮะก็กินเถื่อเดียวนี่
โอ้
อืม
ไงมีแต่ว่ากินแต่เดียวเลยเนาะ
เอาก็เอาเฮ้ยมันมืดก็เอาเอาไว้ไข่ตู้ไว้แล้วก็เอามากินอีก
อืม
เออ
เราก็บ่ได้กินดูดอกเนาะ
เออ
แม่น
เอาบุญมาแต่ใส่
ฮะ
มาแต่ใส่
มาเยี่ยมเบิ่งอีกแล้วแล้วว่าแม่จะไปหาเงินหาคำน่ะเออ
ไปแล้ววันนี้
มาแต่ใส่
ฮะ
ไปแล้ว
คือบ่เห็นหน้าตั้งแต่ต้น
ไปหาเงินหาคำ
เออมาพี่จ้ามาพี่มามาพี่
อืม
เรื่องหัวเข่ายังดีดังดีแล้วตกกันได
เบิ่ง อืมเป็นได้ไง
ดังวีกไปบาดนี่
นั่งลงนั่งลง
อ
นั่งลง
ต่กตกอยู่ไส
าเจ้า
เด้
เฮ็ดหยังคือตก
ของเสือตัวเอง
อือ บ่ เป็นหยังคือตก
ของเสีย
เมาบ่
เฮ้ยของเสีย
<laughs>
มันยังเจ็บอยู่เลยหัวเข่าผมยังไม่ได้ดีนะ
เออตกแต่หึงนะ บ่เบิ่งหาเบิ่ง
สี่หามือแล้วบ่
อืม
มันตัวนี้มันเลิกเลย
โอ
อืม้ เฮ็ดได้คือถึงว่า
เออ
เจ็บ
ดังฮะจนวืด
เนาะ
บ่
หากระโตเก็ต
ตกคักตกแน่ดิ
บ่ได้ให้บ่
บ่หรอก
หายแล้วแม่เนาะมันเจ็บ
ฮะ
อืมให้แน่เนาะ
<laughs> เออ เจ็บเลยเนาะ ให้อะติ อืมอืมอืมมื้อนี้วันหยังมื้อนี้ ฮะ วันหยังมื้อนี้น่ะจื้ออยู่บ่ ฮะ อ่า
ลูกมาไหนของน้อง
บ่จื้อเลย อืมย่างหมูกินหมูเนาะ <laughs>
มีแต่แนวอยากเว้า
เออย่างหมูกินหมูพี่น้องเอ้ย
กินหมูไปกินหยัง
เออ
แหละ
<laughs> เนาะตุ้ยนุ้ยอืมนี่ตุ้ยนุ้ยนี่ ตัวน้อยเนาะกินหลายอยู่บ่
ตัวน้อยให้เรากินหลายกว่าหมู่มัน
อืม
แต่บ่อ้วน
เออไผกินหลายอยู่ในนี่นะ
เฮา
บ่แต่แม่คือตุ้ยเด้จ้ะ
เราเราได้กินเราเรายังสัมภาษณ์นี่
ฮะ
เราได้กินแล้ว
เรา เราบ่ได้กินยังยังซ้ำซาก
เออ
อู้ขนาดบ่ได้กินเด้นี่เนาะ
ยังอ้วนคือเก่า
เอออ้วนใช้น้ำมันย่อยปะปะอยู่นะ
เฮาน่ะกินแต่ซีด
เออ
ปีให้ตุ้ยหนุ่ยได้
เอ ออืมอืมอืม
ตัวเองยังบ่มา
หมูบ่กิน
โดยเอากินกิน
มันได้ไหมลิงไปเอาจานมาให้นะบ่าวนะ
เอาโลดได้ บ่
เอาโลดได้
บ่เอามื้อนี้
คิดได้เอาโลดแน่นตึงแล้วเฮาก็ได้
แน่นท้องหากินมาหากิน
กินกินมาแต่ทางไหนเนี่ย
หึ
ผู้กินข้าวมาแต่ผู้ทางบ้านดงบักยางพู้น
นี่คิดข่าวแล้วจะสิชุกรถขึ้นอัดประตูเลย
อืม ไปไสบัดนี้
นอน
เออนึกว่าไปกรุงเทพ
บ่บุญไป
มื้ออื่นไปเวียกแต่เช้า
ไปใส่โดด
ไปเวียกหยังบัดนี้
ไปใส่มาบ่บุญ
โอ้ยเฮ็ดเวียกอยู่นอกมันยับมันยับนั่นนี่แล
คือคือบ่เห็นหน้าตั้ง้แต่
ฮะ
วพอได้
โดนแหละ
ซื้อขนมให้ตุ้ยหนุ่ย
อืม เฮ็ดเวียกหยังเว้าดีๆ
ไปเฮ็ดเวียกอันนั้น ไปปิ้นเสื้อแขนยาวให้เขาแล้วก็ไปติดสติกเกอร์ให้เขา
สติ๊กเกอร์ของยี่ห้อดังบ่
จักเขาขายออกต่างประเทศบ่ฮู้
อ๋อ
มันเป็นเสื้อหนัง
เป็นเสื้อหนัง อ่าๆๆอืม
พอได้
มื้อนี้มา
เพิ่นให้
จ้างพอได้จ้างตุ้ยหนุ่ยไปโรงเรียน
สองคนกันบ่
เพิ่นเพิ่นให้มื้อเท่าไหร่น่ะ
ให้มื้อเท่าใด จะให้เป็นเดือนเดือนหนึ่งสองล้าน
โอ้สองล้านก็โอเคเลยเนาะ
อืม
นั่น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 
เดือนหนึ่งสองล้าน
อือ
บ่มีมื้อหยุดใด
เจ๊
อืม
เจ็ดโมงแลงบ่ได้เลิก
โอ้หยุดไปช้างแต่บ่ได้หยุดก็ยังตุ้ยไปหาตุ้ย
อุลิงเอามาด้วยจานหากับแจ่วค่ะ
โอ้ยเมื่อยก็พักแล้วเนาะ
เนาะ
ขอจะกินเลยลิง
เอาดีแล้วมีงานเฮ็ดเดือนละสองล้านมันบ่ได้ง่ายเลยเดือนสองล้านบ้านเราน่ะ
เอามาพี่ ดูดออก
เนาะอ่ายากเลย
ขนาดเจ้าขาดเขาก็ตัดแต่มันบ่สู้ได้ดอกสองล้านบ่ได้เต็มดอกบางทีก็ลูกหันลูกนี่ก็ได้ขาดคือเก่าเจ็บเป็นเอ็นอุ่น
อื มฮึ
ยัง
ก็ได้ขาด
ฮะ
แนวมันแหน่
ยัง
ไผ
ที่แมว
เนี่ยเบิ่งหูดังวีกนี่แหละ
ฮ่าๆเพิ่นน่ะ
อืมอืมอืม
เจ๋งหัว
มามานั่งนี่หันหน้ามาพี่มา มานั่งนี่มานั่งนี่เอามา อืมเอออาบอยู่บ่น้ำนี่
อาบ
ฮะ
อาบ
จักมื้อน่ะ
ถ้าอาบพ่อแม่
ถ้าอาบพร้อมแม่แม่ก็บ่ได้อาบสามมื้อแล้ว
ฮึ
ว่าอยู่กินตุตุ
เว้าก็บาป
อืม
ว่าลงในลูกตุ้ยหนุ่ยยังคาเวียกอยู่
เออ นะ เบิ่งเออ
หมุนไปหมุนไป
จักปีแล้วปีนี้น่ะ
หกปี
แม่น ว่าแท้ บ่ได้ตั๋ว อืม เว้าดีได้
เออวาลี
โดยล่ะไผสิเออ เนาะ
โดย
เอ้
ลุงแม่นนั่นน่ะ
หกปีนี่บ่
แม่น เต็มหมู่ที่วันศุกร์นี่แหละมันเกิดเรา
อืม อืม วันศุกร์บ่
ครบหกปีแม่น
ซื้อแค่เฮาเด้อเจ้า
ฮะ
ซื้อแค่เฮาเด้อ
เค้กนี่ไส หึ
<laughs>
ว่า
เค้กในห้าง
นี่เด้นี่ลักมันนี่เด้คนไปขายอยากได้เค้กก็ได้
บ่ได้
เจ้าก็เข้าไปคนเอานะก็
มันเขา
มันไปก็อย่าได้เป็นโจรเนาะเฮ็ดได้ได้ซะ
เขาก็จับเขาขุกแล้วว่ะ
เพิ่นบ่จับหรอกเพิ่นขังไว้ซื่อ
จับ จับมาแม่นะ
เออมันมันเบิ่งเบิ่งว่าเออเว้าเว้าเรื่องวันเกิดมามื้อมื้อใดมื้อใด
เดี๋ยวเราไปหลักแม่เจ้าเชิญ แม่ไม่ได้
บ่ตามตัวเองกันติมื้อใด
ฮะ ฮะฮะ
ฮะ
เหมือนวันนั้น
ฮะ
เหมือนวันจันทร์
มื้อใดวันจันทร์มื้อ
เออฮ่าฮ่า
มื้อนี้มื้อนี้วันหยังเอามื้อนี้เอามื้อนี้เอามื้อนี้วันหยังมื้อนี้
แม่ว่ายังเมื่อเนี่ย
ฮะ
วันที่
วันที่
ฮะ แล้ววันแล้ววันเกิดเจ้ามื้อใดบัดนี้
แต่มันเกิดขึ้นเมื่อใด
วันชุกร์
วันศุกร์
อืมวันที่หยังวันที่หยัง
วันเกิด
ที่สิบห้า
วันที่ วันที่สิบห้า
มื้อนี้วันที่หยังเอา
แม่ไม่มีวันที่ยัง
แม่ก็บ่รู้
ห่านโอ้ยบ่จักอิหยังอันนี้
อยากได้วันที่ยัง
ฮะ
วันที่ยังวันที่จะ
อืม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 บ่จักติ
จะ
อ่า
โอ้ยไปกินก็ไปกินนะ
เอากินน่ะไปเดี๋ยวจึงกินซะไป
ฮะ
เจ้าว่าเจ้าอยากได้หยังอ่ะ
ยังได้ยังวะ
เจ้าว่าเจ้าว่าหยังนำนำประตู
ยังได้รถถีบ
อืมอยากได้สีหยังฮะ
ยังยังยังได้สี
สีหยัง
สีม่วง
สีม่วงตาย
ข้อยก็บ่รู้คือกันว่าพวกเพิ่นเว้ากันหยัง
เฮ็ดหยังบาด มันเป็นจั่งใดมันเป็นจั่งใดสีม่วง
โตมันบ่มีสามล้อฮะ
บ่มันมีแต่
ขาขับมันฮะ
มันมีแต่สามล้อนะเดี๋ยวนี้
สามตีนหัน
เราบ่เอาตัวสามตีนแล้วขี่ไปแล้ว
อืม เอ้าเอารุ่นไหนบัดนี้ฮะ
<laughs> แล้วเอาของไอ้ลิงแต่ว่าหลุดของไอ้ลิงหน่อยหนึ่งเด้
รุ่นใหญ่อะ
แม่นหลุดลงมาหน่อยหนึ่งเด้
เอ้าขี่ได้หรือบ่
ขี่ได้แล้ว
โอ้ยเราขี่ได้ของไอ้ลิงแล้วขี่ได้เลยแต่เรานั่งเบาะบ่ได้ซื่อ
อ๋อเอ้า
มันสูง เบาะมันฮะ
อ๋อคือเอาแบบนี้เลยแต่ว่าเอาน้อย
แบบนี้ก็ได้เอาน้อยแต่ว่าแบบอื่นก็ได้แต่ว่าหลุดนี่หน่อยหนึ่งแต่บ่บ่เอาแล้วตัวที่มันแบบที่ทำอิฐน่ะนะมันมีสามตีนเราขี่ได้แล้ว
มันมีสามตีน
อืมมันมีสี่ตีนนี่มันมีสามเลย <laughs>
โอ้ยจักจะว่ามั่ว
เอามาเบิ่งนี่มาพี่ไหมว้าวสิแม่นน้อยโพดจักฉันอ่าก็บ่ฮู้แหล้วของแนวว่ายังขี่บ่ได้เนาะคำนั้น
ขี่ได้แล้ว
คำว่านั่นก็เอามื้อคืนเพิ่นนะ <laughs> นี่ล่ะ
มันน้อยโพด
น้อยบ่
แม่น
เออ
ซ้ำเก่ามันน้อยโพด
บ่ได้เนาะตัวนี้เนาะบ่บ่ได้บ่ ฮะอันนี้น้อยบ่
แม่นรุดของไอ้ลิงหน่อยหนึ่งนี่มัน
เว้าง่าย
แม่น
โตกลาง
ตัวกลางอะดิตัวของไอ้ลิงมันเป็นรุ่นใหญ่แต่มันเป็นตัวกลาง
อืมจะเอาตัวนั้นเนาะ
แม่น
โอเคเอาไว้ซะ
อันนี้ขี่คราวเดียวจังไหนมันก็เพนะใช่ว่าขี่มามันเพเฮาก็แปลงเอาเด้
อืม
มันแปลงได้แบบนี้มันมีหักเลยคือตัวเก่าแต่มันแปลงบ่ได้
โอ้มามาเก็บรถซะเพราะว่าจังใดก็มันบ่ได้แล้วเนาะเนาะ
แม่น
เอ้า
เอาเดี๋ยวมื้อเปลี่ยน
ให้เราไปเปลี่ยนให้
อืมเพราะว่าตัวนี้น่ะ สองพันพุ่นนะ
แม่นมันต้องสองตอนนั้นมันสองพันปลายเท่านั้นฮะ
อ่าอันนี้น่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งล้านหนึ่งแสนเพิ่นเอานะเออ
แล้วเอาเอารุ่นแบบนี้ก็ได้แต่ว่าให้มันใหญ่ขึ้นกว่านี้
ก็สิเป็นมีแต่รุ่นนั้นนะ
แม่
แม่นมันเป็นตัวกลาง
เอารุ่นแบบนี้ก็ได้
หึมันมีแต่น้อยซำนี้ตัวนี้นะ
ได้ด้วยฮะ
อ่าเจ้าสิเอาตัวใหญ่อันแบบนั้นเลย
เอาตัวนี้ก็ได้
อะไร
กระเทินซื้อมาเลย
ฮะ
กระทันจืดมาเลยเนาะ
บ่เอาดีๆคำว่านั่นน่ะเดี๋ยวบ่าวสิเมื่อเปลี่ยนให้หึมามาตัดมาตัดสินใจก่อนมา
เอาตัว
ถามเราเองนะเพราะว่า
มา มึง
รถไอ้ลิงเราก็ขี่ได้แล้วเด้
เออเอาเอาอันนี้อันนี้สรุปได้บ่หรือว่าคำบ่ได้น่ะสิเมื่อเปลี่ยนตัวนั้น
บ่ได้มันน้อย
มันน้อยเนาะโอเคเอาไว้มื้ออื่นสิเปลี่ยนเด้อเพราะว่าเฮาบ่อยาก
เอายอเอาเอาเอาตัวนี้แหละ
<laughs>
อยากจะเอามืออะไรอย่างนั้น
บ่บ่จับเจือ
เอาคันนี้
ฮะ
เอาคันนี้
มันบ่น้อยบ่เอาเอาอันนี้อันนี้ให้ให้เจ้าตัดสินใจอีหล่ะหึ
เอาคันนี้
มั่นใจร้อยบ่ฮะ
ซื้อไว้แล้วไปเสียเงิน
บ่บ่ได้เสียสิเมื่อเปลี่ยนเพิ่นนี่
พอบุญไปเห็นว่าของอันนั้นน้องสมโอน่ะ
อ่า อ๋อขั้นกลางกันบ่อืม
เอาคันนี้ก็ได้ค่ะ
บ่คำว่าติว่ามันน้อยน่ะสิไปเปลี่ยนอ่าพอดีแล้วเฮาเฮายังบ่ได้เฮ็ดหยังเด้เฮาเอามาแหละเฮายังบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ
เอาตัวนี้แหละมันเสียบักดำ
ให้เราให้บบุญเอาไปเปลี่ยนมือให้เรามาส่งให้ลูก
เอออยากเอาคันนี้
ฮะ
เอาคันนี้ละ
เอาคันนี้บ่
เขาบ่เอามือเลยดอกมืออื่นแล้วก็เอามาส่ง
หึ
เอาคันนี้แล้วแม่ขี่ได้อยู่
ขี่ได้แต่ข้าวเดียวหนึ่งลูกมันกระเพลูก
อ่า
มันเจ้าใหญ่แล้ว
เอาไหนๆสิเอา
เจ้าพอจะขี่ไปโรงเรียนอีก
หึ
เอาไปของเอ้ยสมโอฮะ
เอาตัวนี้
มื้อเช้านี้เพิ่นก็แนะเพิ่นก็แนะนำอยู่แล้วบัดนี้เอารูปให้เพิ่นเบิ่งมื้อเช้านี้เอารูปว่าโอ้น้อยๆต้องเอาตัวนี้เพิ่นว่าอืม
โอ้น้อยกัน
อืม
เราขี่ได้เลยเนาะ
เพราะว่าถ้าเอาตัวนั้นน่ะเพิ่นว่าย้านมันแพ้แฮงเพราะว่าเด็กน้อยเด้อ่าย้านตัวนั้นน่ะมันสิฝืดหนักกว่ายังน้อยนะ
จักกันเลยเขาขึ้นของไอ้ลิงแล้วก็ขี่หอบดแถวนี้
อืมอ่า
เอาตัวนี้เอาอาวุธ
ฮะเบิ่งหน้าเบิ่งหน้าเบิ่งหน้าฮะ บ่ได้คำว่ามันกะว่าเฮาสิขี่ตัวนั้นได้ได้เฮาก็บ่เอาตัวนี้นะเฮา
แม่นก็มันหันขี่ตัวใหญ่แล้วอาศัยว่าได้ขี่ด้นทีนี้บ่บุญตัวนี้แบบคือตัวเก่านะคราวเดียวคันแบบอันนี้มันหักแต่มันก็เพมันแบบมันหักออกเลยมันสิจอดบ่ได้มันบ่คือตัวใหญ่ได
อืมโอเคโอเค
ไปลูกไป
อ่าเดี๋ยวมื้อหน้าเอามาให้ใหม่เดี๋ยว
มื้อหน้าเรามาให้
เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวมื้อนี้เอา
อันนี้จะเอามาให้เบิ่งเนาะของเขาแม่นบ่
แม่น
ของเขามื้อนี้
มาให้เบิ่งก่อน
เอามาให้เบิ่งจะสิเอาแบบนี้บ่มื้ออื่นแล้วจะเอามาให้แบบนี้โอเคบ่
อยากเอาคันนั้นนะ
คันนี้เนี่ยได้ของเขาตัวนี้หั่นแล้วเอามาให้เจ้าเบิ่งห้านเจ้าของห้านเขาบอกว่าเอามาให้เบิ่งก่อนเอามื้อหน้าจังเอาว่ะ
อืม
เอาคันสีม่วง
เออเอาคันสีม่วง
สีม่วงบ่
โอเค
โอเคอันนี้เอาไว้เนาะเออมาบ่แม่นหยังยู่แล้วมันสิติดติดเพิ่นเพิ่นสิให้เปลี่ยน <laughs> เอออ่ะพี่น้องเอ้ยตึ๊บมื้ออื่นจังอันว่าไปเปลี่ยนน่ะพุ่นน่ะอ่าประมาณวันที่สิบเอ็ด สิบสองเดี๋ยวป้าบุญจังสิมาบ่มีมีมีแต่อันของเด็กน้อยอ่ามีแต่ของเด็กน้อยสีนี่นะอ่าอันนี้ก็หากะเอาออกมาจากห้องน้องเมฆเลยพี่น้องเอ้ยป้าไปห้องน้องเมฆเอาซื้อเช้านี่แหละเกมาซำนี้ว่าติเพิ่นจะบ่ให้เปลี่ยนประตู
มันเปลี่ยนได้วะ
เนาะอ่า
มันยังไม่ใช่มันเลย
แม่นแล้วก็เฮาเป็นร้านอ่าประจำเนาะ
อันนี้เนาะ
ที่ว่า ร้านเอื้อเราเราใจดี
ใจดีเนาะ
อ่า
คำบ่เชื่อก็เบิ่งว่าในคลิปนี่
อ่า
เออหลักฐานอยู่เนาะยากหยัง
<laughs> โดยโดยอ้าวบ่เป็นหยังซะเนาะมีแต่
อ๋อยุงยังเฮ้ยตัวนี้แท้
ยุงบ่
อ๋อ
<laughs> อ่าสรุปแล้วเอาตัวกลางเนาะ
แม่น
ตัวกลางอืมตัวนี้น่ะมันใหญ่ตัวนี้นะ
มันใหญ่โพดแล้วขี่ได้อยู่แต่เราเรานั่งเบาะบ่ได้มันบ่ถึง
อื
ตัวนั้นเขาหันเบาะลงจำพอดีนั่งได้
ม อืมอืมอืมโอเคสีหยังสีหยังฮะ
เอาสีม่วง
สีม่วงวะ
มักสีม่วงบ่
อืม
มันมีกระดิ่งพร้อมเด้อ
ทันสี
ดอยดอย
พลาไหลยังจักสบาย
อืมมีหมากกระดิ่งนำได้หมูได้หมาสิบ่เออเออเออไปซั่นน่ะมีแต่มื้อปะก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นมื้อประมาณมื้อฮื้อเด้อมื้อนี้วันหยังสิบ สิบเอ็ด สิบสองเพราะว่าวันที่สิบสองนี่สิมาพี่อยู่ตอนเช้าเนาะที่สิบสองพุ่นน่ะจะได้เอามา
เขาจะมาก็จะโทรหาเราว่าเขาเลิกเวียกเจ็ดโมง
อืมเฟซไหนเฟซดิง
เพชรลิงๆอะไร
ๆอืมจะหาคนเห็นบ่เดี๋ยวหาคนเบิ่งเนาะ
แบบว่าฉันจะเป็นหมู่กันอยู่
มันเป็นอยู่เนาะอืม
กินแต่ซีนได้เนี่ยกินชุกวันกินแต่พากันอาชีพในปิ้งให้เพิ่นได้เนี่ย
บ่ อืม <laughs> กินเนาะเนาะอืม
นั่นแหละ
ยำได้แย่เนี่ย
กินจ้ะอ่าเบิ่งไปหาเบิ่งขนมก่อนมีอยู่บ่หาขนมก่อน
บ่กินน้ำเลยบ่
เอา
ใจลำบากนะลูก
ขอบใจ
อืม อืมโหโทรศัพท์ไปหล่นนี่
โอ้โห
ป้า
โอ้ยไอโฟนข่อยแต่สมัยสงคราม
อ๋อตื่นเลย คักกะลี
<laughs> โอ้โห ตืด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 
มันตายแล้วใส่บ่ได้แล้ว
ว่าคำข่อยอยากได้รุ่นดึงเชานะ
เนาะ
รุ่นดึงเชาสัญญาณขึ้นนะ
ยูจีเทลวะนี่นะ
หายากได้รุ่นน่ะ
แม่น
อ่าดูอันนี้เรียบร้อยแล้วบ่
มันเรียบร้อยแล้วมัน
อันนี้ต้องไปแลกกับซ้ำด้วยนี่เนาะ
มันเฒ่าเลย
บ่แลกโอตั้งนับ
เพราะว่า โอ้ตั้งน้ำบ่เพราะว่าสรรพคุณมันนี่มันมีหลายอย่างเลยนี่นะ
แม่นได้อยู่
เพิ่นเอาไปแลกเอาทองคำมันได้
ตอนมันตอนมันตายนั่น
อ่า
เงินเงินในซิมหั้นยังตั้งเช้าบ่เช้าบ่ห้าสิบพัน
อืมเอา ถิ่มไว้นี่ได้ให้คนเก็บอีก
อืม
ไม่ยังอันนั้นน่ะ
มัน
หนึ่งมัน
ผงแซ่บได้
หนึ่ง หนึ่งบ่คือสิต้ม
หนึ่ง
อื
กระบี้เบิ่งผงแซ่บบ่ต้องมีน้ำตาลเพราะข้อยมักกินแบบว่าบ่ได้ใส่น้ำตาล
ม มันต้นอยู่นี่บ่
บ่แล้วบ่กระบาบ
บ่แม่นบ่
เอามาแต่เฮือนอีพอ
<laughs> อันนี้มันคนละมันต้นเนาะ
แม่นอันนี้มันต้นแดงแซ่บได้บ่บุญ
อืม อืมอืม
มันต้น
พี่บุงไหม
เอาบ่น้ำตาล
โดยบ่เด้
แต่ละมักเอานั่งนะแม่
บ่บ่
ลดลดความอ้วนอยู่
อืม โดย
ข้อยยังบ่ได้ใส่น้ำตาลกินละหนึ่งกินละละ
อืม
ใส่
แต่ใส่จาน
อืมอืมเอาบ่เป็นหยัง
แม่นความเจ้า
มีแต่รถถีบมืออันนั่นพุ่นแหละเนาะสิซื้อมาไปเปลี่ยนแล้วจั่งสิเอามาใหม่เนาะ
เอาคนหนักเลยเด้อ
เออคันใดก็ได้ดอก อ่า
คันบอกมาเขาให้หัวแล้ว
เออ
ว่าไปจะที่
<laughs>
บาปเด้อบอกให้ผู้ใหญ่อย่างนั้นฮะ
อืม อืม
ขอโทษแล้วนะแม่
อืมขอโทษไหม
ขอโทษแล้ว
บ่อยากว่าง
เ
เราหยอกว่า
บ่เสือ
ออ
เราหยอกเราก็ยังเสือ
เออ เอาสิช้าสิไวกับพุ่นแหละเท่ามื้อใดได้ลงมาได้ลงมาอยู่เด้อ อืม
อย่ามาโดนเด้อ
บ่โดนดอก อ่าคราวเดียว
เขาประตูเขาประตูโทรมาเขาโทรมาลงเขาก็เขาก็บ่อยู่เขาไปเวียกน่ะจะบ่บ่ฮู้ว่าเขาเว้ากันหยัง
อ่า อ่า อืมอืมอืมนั่นแหละได้ยินแล้วว่าทั้งตุนุย อ่าโทรมาเล่นนำรถถีบแน่นะวันเกิดก็เลยเอา ซื้อ รถถีบมาให้ แต่บ่คิดว่า สิน้อย <laughs> อ่าแล้วก็อันทั้งประตูก็ว่าเอาเงินให้สองล้านเด้อ
ไม่บัง
ไว้ นี่แล้วซื้อเค้กหรือว่าจัดงานนี่แล้ว
โดยโดย
อ่ามื้อนั้นย้านเฮา อ่าบ่ได้มาเนาะว่าสิให้พร้อมรถถีบก็ย้านว่าเตรียมการก่อนเด้อ อ่าสองล้านกีบ
โดยโดย
อันน่ะ
เนาะ
โดย
เอา
ใจหลายๆโดยโดย
โดยโดย อ่าเป็นเงิน
ขอบขอบใจพ่อตู้นะลูก
พี่ไว้พี่ไว้พี่มาขอบมาขอบใจประตูไว้
ที่มานั่งขอบใจพ่อตู้นะลูก
ไว้ อืมมันเกิดเจ้าน่ะไว้อ่านมมือนมมือ
มืองามๆขอบใจพ่อตู้นี่พ่อตู้ฝากเงินให้ซื้อเค้กนี่อ่ะมืองาม
นมมือก่อน อ่านมมือนี่นมมือนี่ไปซื้อเค้ก
อ่ะ
ขอบใจพ่อตู้ที่ที่เอาเงินมาให้เราซื้อเค้กขอบใจพ่อตู้
โดยให้ประตูอยู่ดีมีแฮงเด้อฉันเด้อ
เลยขอบใจพ่อตู้นะไหม
เอ
สุขภาพ
อ
ใจ
แข็งแรง
สุขภาพแข็ง
โดยอ่า
เรานั่นย้านบ่ได้แต่หาก็บ่ได้ฮู้แล้วก็ได้ยินแต่พอตู้แชตบอกซื่อๆหน่อยย้านแต่บ่ได้
อ่า อ่า อืม
อืม
อืมอืม
<laughs> เพราะว่าเพิ่นสิโทรหาลิงๆข่อยเลิกเวียกเจ็ดโมงบางมื้อก็แปดโมงมาเฮือนก็เกือบสิเก้าแล้ว
อืม
บ้า
โดยโดย
เพื่อหันเพิ่นเอ้ามันไกลเด้
บ่อยู่ไสน่ะ
ไผเฮ็ดอยู่ไสเดี๋ยวนี้
ปูนตลาดโลกเข้าไปในซอยสุดโค้ง
ตลาดโลกพุ่นบ่
หลังทางหลังเข้าไปทางนี้มันพอดีหลังคาสิโน
อ๋อ
อืมแคมป์ป่าผู้ดี
แม่นแคมป่า
โอ้
อ่าอ่าอ่า
พอดี
<laughs> ย้านเด้เนาะ
เอาย้านหยังดึกๆมากับผู้บ่าวนะมาส่ง
มืดเจ้า อืม
โอ้ยบ่ได้มีบ่วุ่นเลย
บ่มีบ่
แม่น
<laughs>
บ่มี หาสิมาเฮ็ดแนวยังทางยากของมื้อนี้
เออ
บ่มีเวลาเด้
เออ
ว่าแต่ที่สุด
เอาเนาะมีแต่สรุปแล้วก็เฮ็ดได้เวียกได้งานอยู่นี่บัดนี้
แม่น
ดีแล้วใกล้ๆ
อืมก็ดีแล้วเนาะ
อืม
พอได้จ่ายค่าน้ำ
สิได้
อืม
ค่าไฟค่าตู้ค่าหันค่านี่เฮาในเฮือนนี่แหละ
แม่น พอได้
แม่น
พอดี
นี่แหละพอได้อยู่ได้กิน
พอได้อยู่ลูกเต้า
แม่น
แม่น
แต่บ่ได้ไปไกล
เพราะว่าสองล้านเนาะมันก็ถือว่าโอเคก็บ่น้อยบ่หลาย
แต่
อ่า
ก็ข้าวน้ำเด้กิน
กินเองแหละกุ้มเองแหละ
บ่ได้อยู่นำ
ก็ยังดีกว่าเราบ่มีแนวเฮ็ดเอาง่ายๆซั่นซะ
แม่นแม่น
แม่นใครก็อยู่แล้วแต่อาจสิว่าเดือนหนึ่งนี่อาจสิบ่พอแต่ว่าก็อย่ามันเฮาก็เทินๆๆไปเรื่อยๆ
อืม อื
ก็ได้กินไปแต่ละมื้อ
ม
แม่น
อย่ามัน
โดยโดยโดย
บ่พอก็หยิบหันหยิบนี่มาใส่
อา
หมดเดือนก็เอาไปให้เขาแล้วก็หยิบไปหยิบมาอยู่หั้นแหละเฮาไปเรื่อยๆเพราะว่าเฮาก็
โอเค อืม
มากินนะ
ยังมีเวียกเฮ็ดเด้
อืม
ต่อยอดไปเรื่อยๆ
อา
แม่น
เนาะ
โดยโดย
ก็เพราะว่าข้อยก็มื้อนี้หั้นมื้อเช้าน่ะบางทีข้อยว่างข้อยก็ตำแจ่วไว้แล้วก็ไปซื้อมะม่วงแล้วก็ไปขายอยู่บ่อนเฮ็ดเวียกเลย
อ
ได้อีก
ได้พอืได้
มอืม
อ่าคักอยู่
ตื่มสี่ซ่าห้าสิบกำไรก็พอได้ซื้อ
ๆโดย
โอเค
อา
ก็บางมื้อใดนำร้อนๆก็เอากะแลมไปเอาวุ้นไป
เออ เฮ็ดไปนั่นแหละสมประสานเนาะ
แม่น ได้ตื่มกัน
อืมๆ เพราะว่าเราได้อยู่บ้านอยู่เมืองเราอยู่กับลูกกับเต้าเนาะเอาดีแล้ว
หรือว่าพูดไปไทยนั่นมันให้สิตายเบิดเลยลูกนะ
อืม
บ่ทันได้ไปซ้ำ
อืม
อืม
สิตายก่อนเลย
อืม
ไพ่สิตายก่อน
อืม
ก่อนสิไปนี่เจ้าหนุ่ยนี่ว่าเว้าพูดว่าสิไปไทยเจ้าหนุ่ยนี่ไปเข้าโรงหมออีก
<chuckles>
อืม
อืม
อ่าเว้าให้ลูกขวัญอ่อนหย่อนย่อ
อืม
อือก็ไปสี่มื้อไปโรงหมอ
อืม
อ่านั่นแหละ
เนาะ
ก่อนสิไปบ่ทันได้ไปซ้ำมาเป็นใส่ก่อนเลย
อืม
ไพ่เป็น
เออ <chuckles> ไปซะมันค่ำมันมืดเดี๋ยวสิออกไปหาทางน้องชมโอเพิ่นอยู่เนาะ
โดยโดยอ่ะโดย โดย
ไปๆซะเนาะไปเด้อเด้อโดยๆสบายดีเด้อไปๆล่ะ
โดยอ่ะโดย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 สบายดีสบายดีโดยโดยโดย
อ่ามีแต่กินให้แซ่บ
อ่ะขอบ แม่ขอบใจหลายๆขอบคุณ
อืม อ่านั่นแหละมีแต่ทางประตูฝากเงินมาให้จัดงานหรือว่าเจ้าเจ้าสิจัดบ่จัดก็แล้วแต่เจ้ามีแต่ซื้อเค้กแบบเป่าธรรมดาสามคนแม่
เอามาจะใช้
ซื้อ
ลูกก็ได้
ซื้อเค้กให้ซื้อ
แม่ซื้อทองอัน
ซื้อเค้กเพิ่นให้ซื้อสองอันเพิ่นสิบอกหมู่เพิ่นอีกเด้หมู่มันมาเต็มเลยพอดี
อืมนี่เด้หมู่ก็แถวนี้แหละนี่อืมมีอยู่บ่หมู่แถวนี้
มี
เด็กน้อยน่ะเป็นชาวพุ่นเด้บ่บุญแถวนี้นะ
มีอยู่บ่ เออนั่นแหละก็ เอาตามกำลังเรามีหั้นแหละซื้อลูกชิ้นมาย่างเสียบอิหยังกินก็
แม่น สิซื้อ
หมู
เป่า
ลูกชิ้นมาทอดแล้วก็
หมูเอเลี้ยงพ่อ
หือ
หมูเลี้ยงพ่อ
บ่
สิซื้อแต่ลูกชิ้นมาทอดแล้วก็สิเฮ็ดผัดหมี่กับอันนั้นผัดหมี่แล้วก็เฮ็ดข้าวผัดแล้วก็
อืม
ซื้อเค้กสองอันให้ย้านพอ
อืม
กินผู้ละหน่อยก็อย่ามันหั้นนะพอได้คู่กัน
เค้ก ก้อนละหกสิบเจ็ดสิบพันหนึ่งบ่แพงดอกหือ
แปดสิบสองอันค่ะ
หือเจ้าจะสองอันเลยบ่
ใช่แต่มันบ่คู่กันเด้เอาผู้ละผู้ละคำผู้ละคำนะ
<laughs> เอา เอ้ ยแปดสิบก็ได้เออ
นั่นแหละตอนนั้นเนาะ
ก็ใหญ่เติบเลยซ้ำถ้วยนี่ได้ซื้อมื้อน่ะ
เอาถุงยางมาใส่ให้น้าบ่าวนะแม่มันนี่ฮะ
มาตูนกินบ่
ฮะ
เจ้ากินอยู่บ่ข้อยอิ่มนะ
กินแล้วเราแน่มึงหลายเถื่อแล้วเขาเฮงเบิ่งสายตาแล้วหู
อิ่มอยู่
<laughs> เอ้าเราบอกกันนั่นกัน
กินนะติ
เออกินแล้วจะได้จ้ะ <laughs> อืม
แซ่บได้บ่บุญแบบว่ามันแบบ
อืม
เอาลองเบิ่งให้เราแน่แซ่บก็
เป็นแบบธรรมชาติ
อืมเอาใส่ถุงใส่ถุง
แซ่บ
แซ่บบ่แซ่บก็กินเลย
ใส่ถุง
เออ
เออแซ่บบ่แซ่บกินแล้วเอา
เนาะตุ้ยหน่อย แซ่บบ่แซ่บกินแล้วเนาะ
อ่ะ
แซ่บคัก
อืมขอบใจขอบใจ
คันจะได้น้ำตาลให้ร้านทองให้
บ่บ่บ่มักน้ำตาลปานใด
ข้อยก็บ่มัก
อ่า
แล้วอยาก
คือกัน
เอา
เป็นเบาหวาน
เราอยากกินเบาหวาน
โดย <laughs> เอากินแล้วเด้อเมื่อป้าเด้อสบายดีก่อนนะสบายดีก่อนนะเอ้ย <laughs> อย่าดื้อเด้อบัดนี้เด้อเออ
เอาสบายดีนะแม่ลูก
อ่ะสบายดีล่ะ
อ่ะ
สบายดีกัน
สบายดี
ไป
ขอบใจหลายๆเด้อพ่อตู้ที่ฝากเงินมาให้ซื้อเค้กให้ตุ้ยนุ้ยซื้อรถถีบให้ตุ้ยนุ้ย
อ่า อ่า
ให้พ่อตู้มีสุขภาพแข็งแรงขอให้พ่อตู้เจริญรุ่งเรืองเด้อสาธุเอาขอบใจนะแม่เจ้าลูก
โดยสาธุ อ่าใจขอบใจดูขอบใจก่อนใส่ใส่
เอานั่งลงดีๆขอบใจแล้วนะแม่
เอา เอาสิเมื่อได้นี่ค่ำเลยนี่
อันเราสิเมื่อแล้วเด้
ได้มืดได้นี่
เออออกไปไอ้นั่นอีก
สบายดีลูกขอให้เจริญรุ่งเรืองปรารถนาขอได้สิ่งนั้น นั่นได้สิ่งนี้ขอให้ตู้แข็งแรง
โดยสาธุไปบ๊ายบาย
บ๊ายบายลูก
กลับแล้ว โอเคไปจริงๆไปลูกไปไป
สบายด
ไปโดยโดยไปีพี่น้องไปเลยเด้อเออมีแต่มื้อไหนมาพุ่นน่ะเด้อ <laughs> อ่ารถถีบเอามาเปลี่ยนก่อนพี่น้องเอ้ยบ่ได้มันน้อยเนาะคือว่าน่ะถ้าว่าเฮาสิให้ขี่เลยก็มันอ่าย้านเพราะว่าเราขี่เป็นแล้วเนาะก็คือว่าน่ะก็เลยสิเอามาเปลี่ยนอ่าไปใช่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ว่าบุญก็เดินทางออกพุ่นก่อนมืดแล้วเนาะจังไดก็ขอบุญขอบคุณนะทั้งพ่ออ่าใจดีอีกคือเก่าคือเดิมเนาะฝากเงินมาให้อ่าซื้อรถถีบให้น้องตุ้ยนุ้ยวันเกิดวันที่สิบห้าอ่าเอาจังไดก็มีแต่อ่าดีมุกดีใจนำเราสิบ่ได้ไปสู่เวียกสู่งานอยู่เมืองไทยแล้วเนาะอ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่นี่แหละมีสิบกินสิบมีหากินหาแหละเนาะเฮ็ดจังไดพี่น้องเอ้ยอ่าเฮือนชานเฮาก็ถือว่ามีอยู่มีเซาทุกสิ่งทุกอย่างน่ะมีจบเบิดแล้วก็มีแต่ทุกคนต้องร่วมหาอยู่หากินเองเนาะโดยไปสำหรับวันนี้ไปก่อนขอบคุณขอบคุณไปพี่น้องโดย เอฟ ซี เด้อที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจพี่น้องไปก่อนสบายดีปะผู้ทางนั้น